ที่มาที่นี่เพราะว่าป้าไปผ่าเข่าแล้วออกจากโรงพยาบาล เรารู้ว่าศูนย์ Nita Nursing Home เนี่ยอยู่ใน Facebook แล้วเราป้าก็เห็นแล้วว่าเป็นที่น่าสนใจก็เลยมาดู พอดูเสร็จปั๊บก็ติดใจเลย ออกจากโรงพยาบาลก็มาอยู่นี่เลย ก็ตั้งใจว่าจะอยู่แค่สองอาทิตย์ทำไปทำมาอยู่ถึงสี่อาทิตย์ก่อนจะกลับไปออสเตรเลีย ป้าอยู่ออสเตรเลีย เมื่อก่อนป้ามาเรียนหนังสือที่เมลเบิร์นออสเตรเลีย พอเรียนจบป้าก็กลับไปทำงานเป็นพนักงานต้อนรับของบริษัทการบินไทย เป็นแอร์โฮสเตสอยู่เจ็ดปีค่ะ หลังจากเจ็ดปีก็ชักจะเบื่อบินมากๆแล้วชักจะเบื่อก็เลยขอเจ้านายย้ายไปอยู่เป็นผู้ช่วยในสถานีอยู่ที่สนามบิน Kingsford Smith Airport ที่ซิดนีย์อยู่มาตั้ง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็แต่งงานมีสามีแล้วก็มีลูกหลานจนทั้งทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่ซิดนีย์ค่ะ ที่นี่เหรอครับบรรยากาศเหมือนโรงแรมห้าดาว สะดวกสบายทุกอย่างเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง staff ที่นี่ดีทุกคนช่วยเหลือดูแล และทำให้เนี่ยป้าซึ่งปกติเนี่ยลูกหลานอยู่ที่ออสเตรเลียทำให้เราได้ลืมลูกหลานไปชั่วคราว เพราะว่าที่นี่คุณหมอก็ดูแล take care อย่างดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่มีคุณหมออยู่ คุณหมอกัญญากับคุณหมอสาธิตอยู่เป็นประจำทำให้เรามีความอบอุ่น ไม่ทำให้เราคิดถึงบ้าน พอป้ามาอยู่ที่ศูนย์อันนี้แล้วเนี่ยทำให้ป้าเนี่ยหายคิดถึงครอบครัวที่ซิดนีย์เพราะว่ามันได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวในศูนย์ Nita Nursing Home นี้ค่ะ ไม่เกิดการกังวลเลยถ้าเกิดมีอาการฉับพลันขึ้นมาทันทีเราก็มีหมอในที่ศูนย์เนี่ยรักษาเราได้ทันที ซึ่งก็ประสบกับตัวป้าเอง เพราะว่าป้าเป็นโรคเบาหวานวันหนึ่งเนี่ยป้าน้ำตาลตก ป้าก็ไม่เคยเป็นพอดีมีหมออยู่ที่นี่ทุกคนได้ช่วยได้ถูกเพราะคุณหมออย่างคุณหมอกัญญาเนี่ยดูอายุรกรรมเก่งมากคุณหมอสาธิตก็ดูเรื่องกระดูกโดยเฉพาะเข่ากับสะโพกซึ่งเก่งมาก เจ้าหน้าที่ที่มาทำกายภาพเนี่ยทุกวันเนี่ยจะมาช่วยสอนวิธีจะต้องออกกำลังกายอย่างไร ที่จะทำให้เข่ากลับมาเป็นปกติได้ ก็สอนวิธีที่ถูกต้องในการที่จะทำกายภาพ และทุกวันนี้ก็งอเข่าได้ แล้วก็ขณะนี้ก็เดินได้เกือบจะปกติแล้วค่ะ ป้าอยากจะฝากขอบคุณคุณหมอ แล้วก็ staff ทุกคนเลยที่ดูแล take care ป้าอย่างดี ถ้าใครอยากจะมาอยู่ที่นี่เพื่อจะรักษาหลังจากผ่าตัดหรือว่าจะมาอยู่หลังจากไม่สบาย แล้วก็ควรจะมา rehab ที่นี่ เพราะที่นี่เป็นที่ที่อยู่แล้วมีความสุขที่สุด I'm not lonely anymore. I was very lonely missing my family in Sydney, but once I've been staying here for a few weeks, I'm really happy.
We are very happy that you stay here.
I would definitely recommend that everyone to come here will be very successful and and the best to to live to do to stay here in Thailand. I think this is this center is the best one maybe in Thailand. <laughs>